สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max Highlander รุ่นพิเศษ Stealth
อรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีคุณ
ะ
ะ
ผู้ชมเช้าวันอาทิตย์แบบนี้ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กับข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์ วันนี้อยู่กับผมก๊อฟทัศนัย
ค่ะ
คุณปุ้ยลศลิน และก็คุณอุ๋ยมลดีนะฮะ มาแทนคุณดาวหนึ่งวันคุณผู้ชม
ค่ะ
เช้าวันนี้สดใสเหลือเกินเพราะว่าฝนตก
ใช
อากาศชุ่ม่ฉ่ำสบายๆเออนะ
ตั้งแต่เช้ามืดเลยอ่ะ
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ในกรุงเทพเนี่ยโอ้โหตกตั้งแต่เช้าเลยนะคะ จริงๆแล้วตกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ครับ
ใช
นะ
อืม
ตลอ่ ดทั้งวันเนี่ยเมื่อวานเนี่ยสารภาพเลยว่านอนตลอดทั้งวัน แต่ว่าเปิดข่าวช่องไทยรัฐสามสิบสองเนี่ย
หนาวไหมล่ะ
ดูด้วยนะ
หนาวไหมเขาว่าจะหนาว
หนาวด้วย ตอนนี้เนี่ยหนาวเริ่มมาแล้วด้วยนะคะ
เออ
เอาล่ะคุณผู้ชมนอกจากจะมีเราสามคนคอยรายงานข่าวยามเช้าแบบนี้เล่าทุกเรื่องที่เป็นประเด็นโดยเฉพาะหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะวันนี้
ครับ
ค่ะ
เนี่ยก็มีหลายประเด็นเหมือนกันนะคะ
อืม
ก็ยังมีอาจารย์ล่ามภาษามือด้วยนะคะ อาจารย์ไพรวรรณแสงสุนทรก็จะอยู่ตลอดกับเราหนึ่งชั่วโมงเต็มด้วยค่ะ
ใช่ครับอืม
ค่ะก็ตลอดทั้งรายการคุณผู้ชมสามารถมาร่วมคุยข่าวกับเราได้โดยการส่งไลน์ผ่านทางหน้าจอนะคะหรือจะบรรยายเรื่องของสภาพอากาศแต่ละพื้นที่เข้ามาพูดคุยกันก็ได้เหมือนกันเพราะว่า
อืม ครับ
หลายจังหวัดสภาพอากาศอาจจะแตกต่างกันออกไปนะ
ถูกต้องถูกต้องนะ
ค่ะ
อืม
ฮะ อากาศที่คุณผู้ชมรับชมเราอยู่ในพื้นที่นั้นเป็นอย่างไรหนาวจนปากสั่นหรือเปล่า
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
เออ หรือว่าฝนยังตกอยู่ส่งมา
อ่า
ค่ะ
คุยกันหน่อย รวมทั้งวันนี้นะฮะ ใครเตรียมความพร้อมจะไปร่วมปั่นจักรยานอุ่นไอรักบอกเราหน่อยเหลื่อเกิน
ใช
ว่าคุณมีความพร้อมมากแค่ไหน
ค่ะ
นะฮะเตรียมใจพร้อมหรือยังกายพร้อมหรือยัง
ค่ะ
รวมทั้งเรื่องของจักรยานคู่ใจพร้อมหรือเปล่า
ค่ะ
คือหลายอ่า
เราสามคนเสื้อพร้อมแล้ว
ใช
เออ่
แต่ไม่ได้ไปปั่น
<laughs>
ใช่ไม่ได้ไปปั่นใช่ไหม
ถูกไหมเออเขาปั่นกันบ่ายสามโมง
แต่ว่าเดี๋ยวจะมีบรรยากาศนะคะมาให้คุณผู้ชมได้ตามกันโดยเฉพาะลานคนเมืองตอนนี้ดูว่าดูเหมือนว่าจะพร้อมและเดี๋ยวจะมีบรรยากาศให้ตามกันในช่วงต่อไปด้วย
อ่า อืม ใช่ใช่ครับอ่ะ
ค่ะ
นะคะ
ติดตามกับเรายาวๆไปถึงประมาณสักเกือบเกือบสิบเอ็ดโมงนะ
ค่ะ
นะฮะอ่ะช่วงแรกวันนี้ก่อนที่จะไปดูเรื่องของบรรยากาศอุ่นไอรัก เรามีเรื่องของอุบัติเหตุแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆมาฝากคุณผู้ชมกันก่อน ใครจะไปขึ้นลงขึ้นลิฟต์ก็ต้องระวังกันด้วย
ค่ะ
มีสองแม่ลูกเขาไปใช้บริการลิฟต์
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไปติดลิฟต์เป็นชั่วโมงเลย
โอ้โห
โอ้โห โชคดีที่ไฟมันมาพอดี
เออ
ก็เลยมีการช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัย
เออ อ๋อก็
นะ
โอ้ยไปแต่ออนซ่อนค่ะสาวหมอลำเอ่ยฮ้องมวนค่ะ <laughs> แปลว่า
แปลว่าอีหยังครับออนซ่อนเนี่ยฮะ
เออ นั่นน่ะสิ
คือแบบอะไร
appreciate อะภาษาอังกฤษอะ
แบบน่ารักน่าเอ็นดูอ่าอย่างงี้ใช่ไหมน่า
อ่า น่าชื่นชมออนซอนแปล
ค่
ชื่นชมน่า
ว่าน่าชื่นชม
ะ
ชื่นชม
มาก ๆเลยอ่าค่ะ
นะฮะอืม
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะจะพามาติดตามหนึ่งในพระราชกรณียกิจที่สำคัญของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะคือการเจริญพระราชมัยตรีกับนานาประเทศค่ะและเพื่อเป็นการน้อมรำลึกในถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้เนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบเก้า ปีแห่งการเจริญพระราชมัยตรีที่ทรงเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐเวียดนามถือเป็นจุดเริ่มต้นแรกนะคะในต่างประเทศจึงได้มีการจัดทำหนังสือเพื่อเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้าติดตามทั้งหมดได้จากรายงานค่ะ
พระราชกรเพื่อให้
ทิ้งท้ายแบบนี้ผมจะพาทั้งสองท่านพาคุณผู้ชมไปเป็นเด็กสยามกันหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
เออไปเที่ยวยามกันหน่อยดีกว่า
ไปยามไป
อา
ไปเที่ยวสยาม
ยาม
ป้า
ไปถ่ายรูปกับพี่ก๊อตจิคุณผู้ชมวันนี้ต้องบอกว่าต้องห้ามพลาดนะครับอ่าไปดูกันหน่อยครับความสนุกส่งท้ายปีแบบนี้กับเทศกาลสุดยิ่งใหญ่สยาม Street World Competition สองพันสิบแปด ใจกลางสยามสแควร์เลยนะครับไปพบกับพี่ก๊อตจิสุดน่ารักพร้อมกับของแจกมากมายจากปตท.ที่มาสร้างสีสันมอบความสุขความสนุกสนานตลอดทั้งงานนะครับในวันนี้คุณผู้ชมไปได้เลยบ่ายสามโมงครึ่งถึงสามทุ่มนะครับนอกจากนี้ภายในงานก็ยังมีการแสดงบนท้องถนนจากศิลปินระดับโลกด้วยรวบรวมนักแสดงจากทุกทวีปมาไว้ที่นี่ที่เดียวกับการโชว์การแสดงกว่าหกสิบโชว์ตลอดสามวันนะครับกระจายไปในเจ็ดเวทีทั่วทั้งสยามสแควร์ครับ ผู้ที่ไปเที่ยวงานยังได้ช้อปปิ้งสนุกกับการซื้อสินค้าแบบสุดแนวเขามีการเนรมิตพื้นที่ลานสยามสแควร์ให้เต็มไปด้วยสีสันรอยยิ้มและเสียงหัวเราะครับ พร้อมปิดท้ายความสุขในค่ำคืนทุกๆค่ำคืนด้วยเสียงเพลงแบบเพราะๆไปกับคอนเสิร์ตจากนักร้องชื่อดังชั้นนำมากมายเลยนะสลับหมุนเวียนกันไปสร้างสีสันภายในงานนะครับแล้วพบกันกับพี่ก๊อตจิในงานสยาม Street World Competition สองพันสิบแปด ที่สยามสแควร์เสาร์อาทิตย์ก็คือวันนี้คุณผู้ชมไปได้เลยนะ
ค่ะ
บ่ายสามโมงครึ่งถึงสามทุ่ม
อืม
นะฮะงานนี้ชมฟรีทั้งงานห้ามพลาดเด็ดขาดเลย
เนี่ย
เอ
อ๋อ
ดูข่าวเราจบนะ
อ
อาบน้ำแต่งตัวออกไปได้เลย
นะไปเป็นเด็กยามกัน
ค่ะ ใครที่เป็นสาย street art นะคะชอบชมการแสดงเนี่ยไปกันได้เลยที่สยามสแควร์บ่ายสามครึ่งถึงสามทุ่มอากาศไม่ร้อน
อืม ครับ อืม
ค่ะกำลังสบายๆ
ใช่ใช่สบายสบายแล้วก็ไปช็อปไปชมไปชิลกันได้สบายสบายนะครับ
อืม
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะแล้วช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวอื่นๆกันต่อในข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์ค่ะ
โค้งสุดท้ายดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ถึงสิ้นปีนี้เท่านั้น ทั้ง Ranger Wildtrak Ranger Limited Ranger เอ็กซ์ แอล ที ก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์พร้อมรับฟรีโปรแกรมขยายการรับประกันคุณภาพถึง ห้า ปี ที่โชว์รูมฟอร์ดถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
คุณไม่เคยหยุดทุ่มเทเพื่อให้โอกาสเขาพัฒนาตัวเอง เช่นเดียวกับ HiQ ที่พัฒนาไปอีกขั้น HiQ One Plus Super Gold สูตรใหม่ที่มีซินไบโอติกและ ดี เอช เอ มากขึ้นเป็น สี่สิบ มิลลิกรัม เพราะอนาคตต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้
น้ำแข็งโซดาพร้อมแล้ว แจกกันเลย <laughs> เดี๋ยวนี้ใครเขาให้เหล้ากัน ให้เหล้าเท่ากับแช่ง
ขอบคุณนะคะสำหรับบ้านหลังนี้
เมื่อเธอพร้อมเดินเข้ามา อบอุ่นเหมือนเดิม จวบจนวัน นี้ ยังรักและยังห่วงใยเสมอ จากใจที่ล้ นเออด้วยสายตาที่บอกไป ออมสินดูแลมากกว่าใคร
เรื่องบ้าน ออมสินดูแลคุณมากกว่าใคร
ใหม่ เอช พี Ink Tank Wireless สี่หนึ่งห้า ที่มาพร้อมกับ Remote Access ให้คุณสั่งพิมพ์จากที่ไหนก็ได้ สั่งพิมพ์จากที่นี่ ที่นี่ ที่นี่ หรือแม้แต่ที่นี่ พิมพ์ได้สุดคุ้มด้วยแท้งแท้ เอช พี Wireless สี่หนึ่งห้า อยู่นอกบ้านก็สั่งพิมพ์ได้ ให้คุณไปได้ทุกที่ทำได้มากกว่า
ใช่เลย ที่ร้านแว่นท็อปเจริญ พนักงานเขาฝึกอบรมมาดี
งั้นมาลองหน่อย เชี่ยวชาญจริง
แว่นท็อปเจริญ สบายตาสบายใจ ใช่เลย
คุณคิดว่าคนไทยได้กินดี เกษตรกรได้มีความเป็นอยู่ที่ดี คิดเป็นเงินเท่าไหร่ ดอยคำสืบสานเพื่อความกินดีอยู่ดี
เมื่อผมและหนังศีรษะเบาสบาย คุณก็รู้สึกเช่นกัน ด้วยสูตรที่ดีที่สุดของ Head and Shoulders พร้อมฟองโฟมทรงพลัง สยบรังแค การคัน และความมัน ให้ทั้งคุณและหนังศีรษะเบาสบาย ใครจะแน่กว่ากัน
ใหม่ตราโฟร์โมสโปรตีนพลัสมีเวย์และเคซีนโปรตีนจำเป็นต่อการเจริญเติบโต และช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย
ดีมากลูก
ใหม่ตราโฟร์โมสโปรตีนพลัส
เทคโนโลยีคงไม่มีความหมาย หากไม่เข้าใจในความต้องการของชีวิต
เฮ้ย อากวงอเม่ง
เราเชื่อว่าเทคโนโลยีที่พัฒนาจากความเข้าใจ จะช่วยเติมเต็มความสุขให้คนไทยได้มากขึ้น สำคัญกว่าเทคโนโลยีคือความเข้าใจ แคท
พาครอบครัวสู่ประสบการณ์ใหม่ กับยนตรกรรมอเนกประสงค์อัจฉริยะ ออกนิสสันเทอร่าใหม่กับข้อเสนอมอเตอร์เอ็กซ์โปลุ้นพาครอบครัวท่องโลกนาซาถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ความสุขสุดเซอร์ไพรส์เริ่มต้นขึ้นแล้ว มาสนุกไม่รู้จบในดินแดนแห่งความสุขแบบดิสนีย์ที่ King Power รางน้ำ เพลิดเพลินกับสินค้าดิสนีย์คอลเลกชันสุดพิเศษไม่ซ้ำใคร ลด สิบเปอร์เซ็นต์ทั้งร้าน มากันนะ จัดให้สนุกกันฟรี ๆ ไม่ต้องมี flight บินก็มาได้ที่ King Power รางน้ำ วันนี้ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เท่านั้น
ขอบคุณข่าวกีฬาจากคุณเจบรพัฒน์ด้วยนะครับ
ส่วนข่าวบันเทิงสองสาวมารอกันแล้วนะคะ มีเรื่องหวานๆของโอซาแวงที่ตอนนี้หุยความรักกำลังเบ่งบานมากตามเชียร์หนุ่มแบงค์ถึงขอบคอนเสิร์ตเวทีเขาใหญ่เลยนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็มีเรื่องประเด็นความรักอีกเหมือนกันแต่คราวนี้เป็นของดีเจดาด้าที่ออกมาเปิดเผยนะคะ ว่าได้หย่ากับสามีนอกวงการแล้วรายละเอียดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวติดตามกับพี่แจ๊กกะรีนแล้วก็เชอรี่นะคะ
ครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับพักผ่อนวันศุกร์วันนี้ที่เหลืออ้าวพักผ่อนวันนี้วันจันทร์สิ <laughs> ที่เหลืออยู่แล้วพบกันพรุ่งนี้ตีห้าครึ่งกับข่าวเช้าไทยรัฐ
ใช่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณข่าวกีฬาจากคุณพิชชี่ด้วยนะครับ
ค่ะหลังจากนี้คุณผู้ชมยังคงติดตามอัปเดตข่าวสารได้ตลอดทั้งวันกับ Express News นะคะ เดี๋ยวคุณดาวสุภัสราจะติดตามอัปเดตสถานการณ์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันตลอดทั้งวันด้วย
อืมใช่ครับ
ใช่ค่ะ หลังจากนี้นะคะ ดูกันต่อเลยเรื่องของบันเทิงไทยรัฐนะคะสองสาวจะพาคุณผู้ชมไปเช็คดวง
อืม
กับหมอดูคนนี้ชื่อดังจริง ๆ และทุกๆคนรอคอยนะคะ พอสิ้นปีถามหาหมอช้าง
อืม
ค่ะ
อาจารย์ช้างทศพรมาเช็คดวง
ครับ
อ๋อ
ให้นะคะ ช่วงหน้าบันเทิงไทยรัฐค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็ส่งข้อความมาร่วมพูดคุยกันหน้าจอนะครับเราสามคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันสัปดาห์หน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ